สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแยกไม่ออกทั้งงานพ่อเจ้าสาวหน้าเด็กมากแย่งซีนเจ้าสาวสุดๆรู้อายุถึงกับอึ้งเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดฮือฮาเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าโลกออนไลน์ของจีนได้มีการแชร์ภาพเหตุการณ์น่าตกตะลึงจากงานแต่งงานแห่งหนึ่งในมณฑลซินเซียงมณฑลเหอหนานประเทศจีนเมื่อภาพร่วมเฟรมของเจ้าบ่าวเจ้าสาวและพ่อของเจ้าสาวทำเอาคนดูตะลึงไปตามกันบอกเลยว่างานนี้สับสนกันทั้งงานโดยรายงานระบุว่าเจ้าสาวรายนี้อายุ 19 ปีเข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าบ่าวที่สวมชุดสูทสีดำส่วนพ่อเจ้าสาวคือคนที่สวมสูทสีเทานั่งอยู่ตรงกลางโดยพ่อเจ้าสาวอายุ 36 ปีแต่ยังดูแลตัวเองประกอบกับการแต่งตัวที่ดูสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดสีขาวด้านในสูทรองเท้าผ้าใบสีขาวและนาฬิการวมๆกันแล้วยิ่งทำให้เขาดูอ่อนกว่าวัยอย่างมากทั้งนี้พ่อของเจ้าสาวรายนี้แต่งงานตอนที่เขาอายุเพียง 16 ปีในขณะที่ภรรยาของเขาในขณะนั้นอายุ 17 ปีอย่างไรก็ตามหลังจากที่ทั้งสองสร้างครอบครัวมีลูกสาวด้วยกันจนอายุ 6 ขวบทั้งสองก็อย่าขาดจากกันพ่อเลี้ยงลูกสาวตามลำพังจนเธอเติบโตถึงวัยแต่งงานทางพ่อของเจ้าสาวจนถึงกับหลั่งน้ำตาในงานแต่งงานด้วยความรักและห่วงใยลูกสาวซึ่งหลังจากภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางบนโลกออนไลน์ภายหลังจากการถูกนำมาเผยแพร่ผู้ใช้โซเชียลต่างพากันสะดุดตาเข้าไปคอมเมนต์แสดงความประหลาดใจในรูปลักษณ์ของพ่อเจ้าสาวหลายคนรู้สึกว่าเขาดูดีและโดดเด่นกว่าเจ้าบ่าวจนเรียกว่าแย่งซีนไปเต็มๆหลังจากภาพงานแต่งงานดังกล่าวถูกเผยแพร่จนเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ทำให้ชาวเน็ตหลายคนถึงกับตกตะลึงหลายคนรู้สึกว่าเขาดูดีและโดดเด่นกว่าเจ้าบ่าวจนเรียกว่าแย่งซีนไปเต็มๆและได้แสดงความคิดเห็นว่าคุณแน่ใจนะว่าคนในชุดสูทสีเทาคือพ่อเจ้าสาวคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันคิดว่าเขาดูเหมือนลูกเขยมากกว่านอกจากนี้บางส่วนได้แสดงความคิดเห็นว่าพ่อคนนี้ไม่เพียงแค่หน้าเด็กแต่เขายังดูหล่อกว่าลูกเขยอีกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหล่อจริงๆถ้าบอกว่าคนชุดสูทสีดำคือพ่อฉันก็เชื่อทั้งนี้งานแต่งดังกล่าวไม่ได้เพิ่งจะถูกจัดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้แต่เป็นงานแต่งเมื่อเดือนมีนาคมปีก่อนแต่ภาพดังกล่าวเพิ่งกลายเป็นที่พูดถึงทั้งในเรื่องของความอ่อนเยาว์ของพ่อเจ้าสาวรวมไปถึงประเด็นการถกเถียงความเห็นต่างเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานกับอายุที่เหมาะสมขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ